วันนี้ก็ลมแรงนะฮะ ขี่ม้าอีกนะครับ คนละฟากคลองนะฮะ มีตัดอีกอีกสองตัวนะฮะ ลมมันแรงนะครับ มันจะบินจากนี่มานะ ไปนู่นนะครับฟากข้ามไอ้คลองฝั่งโน้นนะฮะ เดี๋ยวต้องดูนะฮะ มันมากินหรือว่ามันมาหลังนะครับ ที่ผมตีอยู่ประมาณ สามร้อยเมตรนะฮะ ฝั่งคลองฝั่งโน้นนะฮะ คนละเลนครับผม บินออกมาจากตรงนี้นะฮะ เมื่อกี้นะครับ โอ้เพิ่งมากินนะฮะ จะบินข้ามไปนู่นนะครับ เดี๋ยวไปตามกันนะฮะ ต้องดูให้ละเอียดก่อนนะครับ เผื่อมันขึ้นออกตรงนี้นะฮะ มองง่ายนะฮะ สะท้อนแสงในตะวันอย่างเงี้ยนะฮะ ปีกมันจะเป็นเงาเลยนะฮะ มองอย่างนี้ครับ เดินค่อยๆเดินไปนะฮะ มอไซค์ก็ค่อยๆขี่นะครับ มีลุ้นอีกครั้งนะฮะ ตามในป่านี่เปอร์เซ็นต์เจอเยอะกว่าเมื่อวานนะครับ เมื่อวานมัน มันค้นไม่ได้เต็มที่นะฮะ ต้องดูดีๆก่อนนะครับ โอเคนะฮะ ไม่มีนะครับ ชัดเจนนะฮะ พรุ่งนี้ไม่ต้องเดินเข้าไปแล้วนะครับ เพราะเราดูอย่างนี้ก็เห็นตัวเข้าตัวออกนะฮะ ไม่ต้องเข้าไปให้เหนื่อยนะ ข้ามไปฝั่งโน้นครับผม ไปดูกันฮะ ผมตามมาเรื่อยนะฮะ สังเกตตัวนะครับ เนี่ยฮะ บินบินบินมาเป็นสายเลยนะครับ บินเลียดนะฮะ ตามมาจนเจอนะครับ ผึ้งอยู่นี่นะฮะ ลมแรงมากครับผม เนี่ยนะฮะ กำลังดีนะฮะ ลมพัดแรงขนาดนี้ ถ้ารังแข็งๆขนาดนี้ โอเคครับ แผ่นอิฐครับผม อ่า ดูกันดีๆนะครับ บางนะฮะ เชิงกระดาษสักหน่อยนะครับ แต่ขาวนะฮะ ใหญ่กว่ารังเมื่อกี้นะครับ ช่วงนี้มีตัวอ่อนแล้วนะฮะก็คือตัวไม่ไม่ไปป้อนแล้วนะครับ อ่าช่วงนี้จะเอาเกสรมาไว้นะฮะ ตัวมันจะขยิบขยิบนะครับ ทำครบแป๊บครับผม ลมแรงมากนะครับ ขึ้นมาแล้วนะฮะ ครบผมนะฮะ ต้องมัดแน่นๆนะครับเพราะว่าลมแรงนะเดี๋ยวไฟไหม้ป่านะฮะ ไปครับลุยฮะ เดี๋ยวกันใกล้ๆรังนะฮะ ไม่ได้เอาหน้ากากมาก็อย่างนี้นะฮะ นี่นะครับผึ้งนะฮะ กำลังเต็มนะฮะผมบอกแล้วนะครับ อ่าแป๊บนะฮะ โบกให้ดูเลยนะครับ ลมแรงไม่ค่อยออกนะฮะต้องตัดนะครับ อ่าอาจารย์ได้น้ำสวยๆนะฮะ ไม่ขมนะฮะอันนี้น้ำดีนะครับ ขอบอกเลยนะฮะว่าน้ำดีนะฮะ น้ำปิดตาครับผม ดูสอนตันๆนะฮะ ผมไม่ได้เจอไว้นะครับ <laughs> ตัวมันบินตัดนะฮะ เดี๋ยวน้องๆโอ้โห นะครับ ขอตั้งกล้องแป๊บนะครับผม ตั้งเสร็จแล้วนะต้องตั้งแขวนนะครับ ลมมันโยกนะฮะ ครบนะถ้ามันไม่ค่อยควันนะครับให้เราหันเป็นตู้ลมนะฮะ อ่าเนี่ยครับมันจะควันนะฮะ เอาครับ อันนี้สุดยอดนะฮะ มาน้ำ พื้นที่นะฮะเป็นเครือเถาทั้งนั้นนะครับ โอ้โหลมโยกกิ่งผมนะฮะ พยายามทำให้ดีนะฮะ อ่า โดนต้นล่างเละหน่อยนะครับ แต่ไม่เป็นไรฮะ สวยครับผม สวยงามจริงๆนะฮะ แบบนี้ถือว่าเต็มแล้วนะครับรังนะฮะ อีกหน่อยนึงก็ พวกเอาก่อนใช่ไหมครับ ต้องเอานะฮะ ของง่ายๆนะครับ บินตัดหน้านะครับ สองรังเลยนะฮะเช้านี้ ชิ้นเบลอครับผม เสร็จเรียบร้อยนะฮะ หัวน้ำสวยมากนะฮะ ข้างล่างนะครับ ลงกันครับ ผมยังอยู่สูงอยู่นะฮะ เพื่อนน้ำหวานครับมือฮะ ไปกันต่อครับผม